เอามาอีกน้องแก้วเดียวมันไม่เคยพอใจเอามาอีกน้องแก้วเดียวมันทำอะไรพี่ไม่ได้เอาให้ตับมันวอดวายเอาให้เมาทั้งคืนกลับบ้านไปไม่ไหว
สำหรับแฟนๆ วงร็อก 7 Days Crazy นะคะ ได้ยินเพลงนี้ก็บอกว่าอาจจะแปลกหูไปสักหน่อย ปกติเนี่ยก็จะคุ้นกันเฉพาะเพลงช้าๆ เพลงเศร้านะคะ แต่ว่านี่คือเพลงคอเหล็กค่ะ เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของหนุ่มๆ วง 7 Days Crazy ก็เพิ่งจะปล่อยออกมาในรอบเกือบครึ่งปีนะคะ ขอจะเต็มส่งเพลงแนวร็อกสนุกๆ มาตีตลาดคนฟังร็อกค่ะ ซึ่งความยากก็อยู่ที่การต้องสื่อสารอารมณ์ให้ออกมาสไตล์กวนๆ แบบวัยรุ่นที่ไปปาร์ตี้กันจริงๆ ซึ่งนอกจากแนวเพลงที่เปลี่ยนไปแล้วนะคะ เพลงนี้ยังได้ร็อกรุ่นพี่อย่างเหน่ง Why Not Seven มาร่วม featuring แล้วก็ยังได้ต่อ Silly Fools มาเล่นกลองให้ด้วย หวังว่าเมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลาย งานเพลงสนุกๆ จะช่วยให้มีพื้นที่งานแสดงมากขึ้นค่ะ
ส่วนใหญ่มันจะเป็นเพลงช้าซะเยอะครับ แต่จริงๆแล้วคือพวกเราอะ taste ของพวกเราคือเราเล่นคอนเสิร์ตหรือไปเล่นตาม
อือฮึ
ที่คอนแบบสถานที่อื่นเนี่ยก็คือเราจะเป็นวงที่เล่นแบบ
เราชอบอารมณ์แบบนี้อยู่แล้วฮะ
เราชอบอารมณ์ประมาณนี้ฮะใช่ครับจะน้อยคนที่แบบจะเห็น moment นี้
สุดท้ายเราก็เลยแบบว่าอ่ะงั้นเราทำในสิ่งที่แบบว่าเป็นตัวตนเราเราชอบแบบนี้เราก็เลยนำเสนอความเป็นตัวเราออกไปอย่างเงี้ยครับผมก็สุดท้ายแล้วก็คือมันก็ต้องอยู่ที่คนฟังว่าเขาจะชอบมากน้อยยังไงครับผมแต่ว่ายังไงเราก็ ยังอยากนำเสนอในมุมนี้ของพวกเราแต่ว่าเราก็ให้มันพอดีกับคนฟังเพื่อที่จะได้ว่าแบบเฮ้ยมันลึกเกินไปนะอะไรเกินไปนะครับผมให้แบบว่า ยังเสพง่ายอยู่ฮะ
นอกจากทำเพลงมาให้คนฟังง่ายฟังสนุกแล้วนะคะ หนุ่มๆเขายังมีแผนบุกแพลตฟอร์มออนไลน์อย่าง TikTok ด้วยค่ะ ด้วยการเริ่มทำคลิปสั้นๆ เพื่อโปรโมทเพลง แล้วก็ขยันทำคอนเทนต์ลง TikTok ให้เยอะขึ้น หวังว่าจะได้ฐานแฟนคลับกลุ่มใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็เตรียมรับงานที่จะเข้ามาหลังสถานการณ์โควิดคลี่คลายค่ะ